อ่ะวันนี้มาเฉลยนะครับสำหรับหลายคนสอบถามผมมาว่าเรื่องของอาจารย์เวลาเห็นอาจารย์ดูในไลฟ์สดนะตอนที่เย็นๆไลฟ์สดประมาณหกโมงเย็นหรือหนึ่งทุ่มนะหลายคนที่เข้าไปดูอาจารย์นะฮะก็บอกว่าเอ๊ะเข้าไปดูดวงมังกรดูเพื่ออะไรคือผมจะเล่าให้ฟังคำว่าดวงมังกรหมายความว่าเราสมมติว่าเรามีธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องการความใหญ่โตหรือมีลูกน้องหรือบริวารเยอะๆเช่นโลจิสติกเอ่ยแบกหามเอ่ยกุกุลีหรือสร้างบ้านสร้างอะไรก็แล้วแต่ ต้องเป็นดวงมังกรจะมีลูกน้องเยอะและหาลูกน้องได้แต่ถ้าดวงพราหมณ์เนี่ยใหญ่ไม่ได้แหละครับหาลูกน้องมาก็ได้แป๊บเดียวหรือบางคนไปสัมมนาเรียกคนเข้ามาห้องประชุมแทบไม่มีเลยแต่ถ้าไปดวงมังกรแล้วคนจะมาเต็มหมดเลยนะครับอย่างนั้นนะเขาเรียกว่าดวงมังกรเป็นดวงเรียกทรัพย์นะต้องผูกวันเดือนปีและเวลาเกิดจึงรู้ว่าคุณเป็นคนดวงมังกรหรือดวงหงส์หรือดวงพราหมณ์ถ้ามังกรมีลูกน้องกี่เท่าไหร่ก็ได้เป็นร้อยเป็นพันก็ได้ส่วนหงส์จะมีได้ไม่เกินสิบสองคนเกินก็ล้นไม่ดีนะครับทำก็เหนื่อยต่อมาดวงพราหมณ์มีลูกน้องบริวารได้ไม่เกินสามคนแต่ดวงพราหมณ์มีข้อจำกัดและสำคัญคือต้องทำเองเช่นนักร้องดาราศิลปินช่างตัดผมช่างเสริมสวยบางคนเป็นเจ้าของร้านอาหารต้องเข้าไปผัดอาหารเองทำอาหารเองเขาเรียกดวงพราหมณ์นะครับต้องทำเองอย่างเนี้ยเขาเรียกดวงพราหมณ์ฉะนั้นรู้ก่อนดีกว่าเราทำลงมือทำธุรกิจเช่นเราทำธุรกิจอะไรใหญ่ๆโตๆใช่ไหมเราต้องการลูกน้อง เกิดเราเป็นดวงพราหมณ์ทำไงไม่มีคนมาสมัครงานต้องหางานต้องลำบากไหมลำบากนะครับกว่าจะได้คนมาเว้ยร้านนั้นทำไมราคานะแล้วค่าแรงก็ถูกกว่าเราแต่ทำไมมันหาได้ง่ายนั่นแหละครับเขาเรียกว่าเขาเป็นดวงมังกรเขาเรียกคนเข้ามาแล้วสามารถเรียกทรัพย์ได้ผมจะเล่าเรื่องให้ฟังนะครับว่าคนดวงมังกรนั้นนะครับมีความก้าวหน้าอย่างไรหรือทำอะไรธุรกิจอะไรแม้แต่ร้านกาแฟเล็กๆก็ตามทีเล่าให้ฟังนะครับว่าสมมุติว่ามีร้านหนึ่งเคยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะฮะเป็นสองคนผัวเมียขายกาแฟกันนะฮะเมียก็ขายกาแฟผัวก็ขายกาแฟตอนเช้าแล้วก็จะมีโต๊ะนะครับโต๊ะเขานั่งอยู่โต๊ะหนึ่งนั่งฮะคนโขกหมากรุกไออ่านหนังสือพิมพ์สมัยก่อนนะฮะแล้วคนในเต็มร้านเมียกับลูกน้องก็ทำกันธุรกิจหรืออะไรกันเนี่ยเอาละชงกาแฟกาแฟเมียก็บ่นเมียก็ด่าผัวไม่ช่วยมายกมาช่วยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะ อพอด่าทีผัวก็ไปยกทีนะไปเสิร์ฟทีคนเต็มร้านเนี่ยฮะแล้วก็มานั่งโขกหมากรุกกับลูกค้าอยู่เงี้ยมาเล่นหมากรุกกับลูกค้าเล่นหมากฮอตอยู่กับลูกค้าตลอดเวลาก็เลยกลายเป็นว่า ลูกค้าเยอะแต่อยู่มาวันหนึ่งสามีคนเนี้ยตายไอ้เจ้าผัวเนี่ยตายร้านนั้นเจ๊งเลยครับไม่มีคนเข้าน่าแปลกไหมครับนี่คือเรียกว่าดวงเรียกทรัพย์ไงครับฉะนั้นใครที่เป็นคนดวงมังกรอยากรู้ต้องดูถ้าดูฟรีก็มีตอนไลฟ์สดตอนเย็นนะครับพิมพ์คำว่าสินแสธนภัทรทางช่อง TikTok ผมมีไลฟ์สดอยู่แต่ส่วนท่านจะต้องการดูส่วนตัวทักมาหาผมผมดูอะไรครับบ้างหนึ่งดวงมังกรดวงหงส์นะครับดูดวงชะตานะฮะแล้วก็ดูดวงอาชีพนะครับแล้วก็เลขอะไรมาเสริมคุณอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็พูดถึงเรื่องฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็ตัวเลขในเบอร์โทรศัพท์แล้วก็มี วัตถุมงคลที่เสริมของเราต้องการเสริมอะไรให้มันเป็นมงคลกับตัวเราด้วยเอาละครับไปแล้วนะครับอธิบายความแล้วนะครับว่าเลขมังกรหรือเรียกว่าคนมังกรเขาใช้อะไรกันคนมังกรคนคนดวงหงส์คนดวงพราหมณ์ไม่เหมือนกันแน่นอนแล้วเจอกันหรือไม่เข้าใจทักถามผมได้ครับแต่ว่าถ้าดูส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายทักถามได้ครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ